คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะที่เราไปเอาเลข อยู่ปูขาวเนาะปูผาขาวเนาะเมื่อนั้นเนาะไปได้ลงทุนไปแล้วติจ้า
พี่ซื้อ15กับ3553ไปนั่นล่ะ พี่ซื้อไปแม่นแม่นซื้อเลขสองตัวนี่ล่ะไปแล้วก็มาเสี่ยงว่าอัน
15กับ 3553
ก็บอกปู่ล่ะว่าสาธุเด้อคันเลขสิออกอันม่วนที่ลูกซื้อไปนี้เนาะก็เลยว่าให้ลูกฝันดีๆแน่เด้อคืนนี้ให้ลูกฝันว่าได้ข้าวได้ของแนวซั่นพี่ก็ฝันว่าพี่อะไปได้ปลาล่ะไปเห็นห้องน้ำว่าซั่นบ้านอันคือเป็นตามีปลาหลายแท้ว่าซั่นพี่ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่สิลงไปเบิ่งก่อนนะซั่นลงไปก็ไปงมเบิ่งไปจับถืกหางปลาค่อตัวใหญ่น่ะ ก็เลยจับอุ้ยมันสิดิ้นมันสิหลุดบ่ว่าซั่นในความคิดเจ้าของน่ะก็จับหางปลาแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งอะซ้อนตรงคอขึ้นมาเนาะซ้อนมาได้ก็โยนขึ้นเทิงฝั่งเลยโตท่อขาโตพี่ล่ะแล้วก็ฟ้าวมาเอาถุงใส่ปลาน่ะกลับบ้าน
ปลาข้อใหญ่กับโตพี่ละรุ่นพี่ติดค่ะพี่แล้วว่ารุ่นขาเล่าเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ โตแม่นรุ่นพี่ล่ะเพียโต นั่นล่ะก็ว่าเจ้าของว่าฝันดีอยู่ก็เลย
คิดว่าสิมีโชคเนาะ
ก็คือว่ามีโชคงวดที่ถือกับฝันจั่งซี้ฝันว่าอั่นไปพ้อห้องแล้วก็ไปตักเอาปลาจั่งซี้ล่ะ
อ่า
มันหั้นโตน้อยงวดนี้หั้นโตใหญ่
โอ้
งวดนี้ก็เจ้าของก็เทิงซื้อเลขสองตัวนี่ซื้อไว้หลายอยู่จั่งซี้
ซื้อหลายก็เลยได้ปลาคอใหญ่ติเนาะ
แม่นก็ได้ปลาค่อใหญ่ล่ะก็เลยว่าคิดว่าก็ สิได้อยู่หั้นล่ะไป
มีตัวใดแน่ก่อนที่ซื้อไว้
มี บ่มี1551กับ3553นี่ล่ะที่พี่ซื้อไว้
ซะแม่นเว้าคอยบอกแห้งๆแน่
โอ้ก็มี1551กับ3553นี่ล่ะที่ซื้อไว้
ซื้อไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วกลับมา
ก็
ก่อนสินอนก็เลยมา
แม่นก็เลย
คล้ายๆว่าเฮาอธิษฐานแหละเนาะ
หาอธิษฐานว่าคันเลขสิเข้าคันเลขสิออกม่วนที่ลูกซื้อไว้นี่ก็ขอให้ลูกฝันดีๆว่าซั้น
นี่แล้วฝันดีนะมาฟัง
ก็เลยฝันว่าได้ปลาค่อใหญ่หั้นล่ะก็เลยว่าเออตื่นขึ้นมาก็ดีใจอยู่ว่าก็สิออกตัวนี้ล่ะเพราะว่างวดก่อนนี่ก็ฝันจั่งซี้คือกัน
งวดก่อนก็ถูกบ่ค่ะ
ฝัน แม่นก็ได้อยู่ก็หั้นบ่ได้หลาย ก็เลยไปแก้ความฝันฟังล่ะหวัดดีค่ะ ก็เลยไปแก้ความฝันสู่ยายฟังยายแล้วก็เลยว่าสงสัยลูกสิถูกเลขว่าซั้นไปเบิ่งลูกที่ลูกซื้อไว้ว่าซั้น ก็ว่าสิถูกก็เลยไปเน้นงวดก่อนน่ะก็ เล่น19น่ะแค่10ตัวงวดบัดนี้ก็เลยไปเล่น9339พู้นหลายว่าเจ้าของสิถูก
ค่ะ
มันเป็นปลาตัวน้อยงวดก่อนน่ะงวดนี้เพิ่นฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่เนาะ
โอ้ งวดก่อนได้ปลาตัวน้อยเลยไปถือตัวซื้อไว้หน่อย
แม่นได้ แม่น
วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่
งวดนี้ฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่
ซื้อ ตัวใดไว้วันนี้งวด
ซื้ออั่น1551กับ3553จ้ะไว้
ตะหนักตัวใดไว้บัดนี้
มันก็หนักสองตัวนี่ล่ะเท่อๆกัน
หนักทั้งสองเลย
แม่น
เว้าสู่แห้งๆฟังได้อิหยังก่อน
อ๋อ
หนักเทิง 15 เทิง 35ว่ะ
โอ้กับ แม่นกับซื้อเลข1551กับ353ไว้จ้ะก็เลยมาอธิษฐานไว้ว่าคันเลขสิออกม่วนที่ลูกซื้อไว้นี่ลูกฝันดีๆแน่เด้อว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาฝันว่าไปคือจั่งทุ่งนานี่ล่ะว่าซั่นกับน้องสาวก็ไปพ้อร่องน้ำก็เลยลงไปเบิ่งว่าคือเป็นตามีปลาแถวซั่นก็ลงไป ไปแล้วก็ไปงมเบิ่งก็ได้จับเบิ่งหางปลาค่อตัวใหญ่ๆน่ะจ้ะ
ครับ
ก็บัดนี้ย้านมันหลุดบ่ก็เลยเอามืออีกข้างหนึ่งซ้อนตรงคอมันน่ะ ว่าเห็นเป็นปลาค่อตัวใหญ่แล้วก็จับโยนขึ้นเทิงฝั่งเลยขึ้นเทิงฝั่งแล้วก็ฟ้าวขึ้นมาเอาใส่ถุงแบบย้านมันดิ้นหลุด
อืม
ก็เลยฟ้าวเอากลับบ้าน
ค่ะ
ก็เลยซื้อสองตัวนี้ละไว้จ้ะ
งวดก่อนได้ปลาคอน้อยงวดนี้ได้ปลาคอใหญ่
ก็ลองเบิ่ง แม่น แม่นงวดก่อนน่ะได้ปลามันหั้นมีแต่ปลาน้อย เห็นว่าเต็มอันคือจั่งปลาขอนนี่แหล้วซั่นก็เอาถังสีเราเนี่ยไปซ่อนเอามันนั่นเป็นปลาตัวน้อยว่าซั่น
ค่ะ
ก็ถูกอยู่ก็บ่ถูกว่าหลายแม่นถูกน้อย
ถือก ถือกตัวน้อย
งวดนี้ผันมาฝันว่าได้ปลาค่อตัวใหญ่จั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยว่าก็เน้นสองตัวนี่ล่ะจ้ะก็
ครับ
มักก็ลอง
ตัวใดก็ครับเน้นไหมนะ
เสี่ยงนำเบิ่ง 1551กับ3553จ้ะ
โอ้เน้นเน้นแล้วครับพี่น้อง
จ้ะคือเน้นสองตัวนี่ล่ะจ้ะ
แม่ค้าแผงลอตเตอรี่คนสวยฝันดีฝันเด็ดแหละครับพี่น้องเราซื้อไว้1551กับ 533
จ้ะ แม่นก็ผู้ใดมักก็ตามนำก็ได้
จ้า
จ้ะคัน
1551 3553 เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นจ้ะจ้ะจ้ะ
1551 3553เพิ่นอาจัดไว้ใหญ่อยู่เพิ่นเลยฝันว่าได้ปลาค่อใหญ่งวดนี้
แม่น
อย่าลืมว่ามี7 เด้อใส่คุณตาแล้วว่า
อย่าลืมว่ามีเจ็ดเด้อว่าซั่นตาว่าบัด
อันนี้ก็ถือว่ามั่นใจว่าจังได๋ก็มีโชคก็ถือแล้วเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
เออ แม่นก็ แม่นก็ไปเว้าสู่ยายฟังงวดก่อนเลาว่าสิถูกเลขว่าซั่น
จ้ะ
งวดนี้เลาก็ว่าโอ้มันสิถูกได้ใหญ่อยู่เดะว่าซั่นก็
แต่ว่าก็คือกันทางแอดมินนี่เนาะค่ะกันฝันว่าได้ปลานี่คันลงทุนกันทางซื้อหวยนี่มันจังได๋ก็ถูก
อืมคันฝันว่าได้ปลาน่ะจะถูกคันฝันว่าได้เนื้อนี่โตใดก็อย่าซื้อเลย
อ๋อลัทธิไผ
อ้าวติ
สิลัทธิมันคันฝันว่าได้เนื้อนี่สิบ่ได้เลยเดะ
ลัทธิมันเนาะ ถ้าคันได้ปลาถูก
แม่นสิยกเลิกเลยคันฝันว่าได้ปลานี่ถูกเลข
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ถูกเนาะ
แม่นแฮ่งฝันว่าได้ปลาค่อนี่โอ้
แต่ว่าให้ถามตรงๆว่า ท่านได้ซื้อตัวอื่นไว้นำบ่ค่ะ
ซื้อสองตัวนี่ล่ะจ้ะไว้
สองตัวนี้หนักซื้อหลายพร้อมก็คือว่าปลาค่อใหญ่หั้นล่ะ
แม่น ตัวอื่นก็มีแต่ลอตเตอรี่ก็เป็น28กับ29เท่านั้นจ้ะที่เอาไว้ ก็เท่านี้ล่ะที่ซื้อไว้
ที่ซื้อไว้ก็มี1551
ค่ะ
3553แล้วก็
แม่น
อิหยังอีก
ลอตเตอรี่ก็มี28กับ29เท่านั้น
28กับ29นะคะลอตเตอรี่
ที่ซื้อไว้เนาะ
ที่ซื้อไว้
แต่ว่าอั่นมาซื้อเลขนี่ล่ะค่อยฝันที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้มันก็บ่ได้ฝันได้หยังเนาะ
อ๋อลอตเตอรี่น่ะหยิบไว้ก่อนแล้วแต่บ่ได้ฝัน
แม่นแม่นแต่ว่าเออมาก็เลยมาซื้อส่งเลขตัวนี้ไปแล้วก็ตรงคืนมาก็มาฝันนี่ล่ะจ้ะ
อืม เฮาได้ลงทุน1551 3553ไปกับฝันเลยเพราะว่าเฮาก็อธิษฐานนำนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันดีนะคะได้ปลาค่อใหญ่
แม่นจ้ะ ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณนะคะขอบคุณแนวทางนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
คะ แม่ค้าลอตเตอรี่คนสวยเพิ่นมาแบ่งปันเฮาเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีอยู่นะคะฝันได้ปลาค่อใหญ่นะคะเพิ่นก็เลย
ค่ะ
สิเป็น ฝันที่ดีอยู่เนาะเพราะว่า
เดี๋ยวมา
จ้า
เพิ่นซื้อเลขไว้
ทางคุณตาค่ะคุณตาแล้วก็มา หานะคะ ค่ะคุณตาสวัสดีค่ะได้แล้วแม่นบ่ค่ะตัวเลข
นั่นแหละก็นี่แล้วให้บ่มีเลย
ใส่จ้ามาเบิ่งดู
เนี่ย
บ่ทันได้เห็น
ไม่ สบายอยู่
บ่ทันเห็นมาให้เบิ่งนำแน่จ้า อู้นี่บ่
อืม
โอ้ยคุณตาเรามานอนจะคืนแล้วก็ตา
สองคืน
2-3 คืน
สองคืนนี่เนี่ย
บ่แม่นดิเห็นหลายเห็นมายามใดก็เห็นตาแหม
เออมาไม่ก็เห็นมาเลยมาแค่สองเลยมัน
มาเทื่อสองโอ
ในสองคืน้
เมียรอบนึงแล้ว
อันนี้เรา
มารอบแรกนอนจะคืน
เออ สี่ห้าคืนอยู่เนี่ย
4-5 คืนแล้วเมียบ้านย่านลูกย่านหลานเป็นห่วงแม่นบ่จ้า
อืม อืม
แล้วบัดนี้ก็เลยกลับมาใหม่บัดนี้มานอนอยู่นี่2 คืนว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมรอเอาเลขได้แล้วเราสิเมียเราค่ะบัดนี้เราว่า
อัน
648กับ51ว่าซั่นค่ะเราได้แล้ว
อัน นี้ รถ เป็นช่วงที่แยกกันแล้วบ่ค่อยอุดร
อ๋อค่ะเดี๋ยวเด้อจ้าคุณตาเดี๋ยวเด้อ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ก็รอก่อนเนาะค่ะ
อืมรอก่อน
นี่คุณตาเราสิกลับเราว่าให้ไปส่งเราอยู่สี่แยกแน่ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม แอดก็สิส่งค่ารถเราอยู่ดอก เดี๋ยวส่งค่ารถคุณตาก่อนเนาะค่ะ
ตาสิกลับแล้วบ่จ้า
คุณตาเราสิกลับว่าซั่น
กลับแล้วบ่ค่ะ
มาเออเออ
กลับจังไดล่ะ
อันไปนั้นรถเขาละ
รถผู้ใด
จักเป็นผู้ใดรู้บ่ฮู้
คนส่วนบ่
นั่นล่ะ
จักละว่าซั่นเอ้า ส่งค่ารถ200เด้อจ้าคุณตา
เออ
ส่งแล้วส่งแล้วแล้ว
นารัดแล้วก็ส่งไว้ก่อนแล้วก็ส่งแล้วแต่ว่าตาไปซื้อลอตเตอรี่บ่200ที่มันส่งค่ารถ
ชื่อเจ้านี่เนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่แห้งสิได้หลายเนาะตาเนาะ
ชื่อใจดีเออ
อันนี้ก็เอาไปค่ารถเด้อลอตเตอรี่ได้แล้วบ่ต้องไปเอาอีก
อันนี้ค่ารถอ่ะ บ่อยู่
จักคิดว่าค่ารถกับสิบ่นั่นก็ไว้ซื้อแนวกินเนาะตาเนาะซื้อแนวกินไปนำทางเด้อ
เออ แม่น เออ
ค่ะนี่ค่ะคุณตาเราจะเดินทางกลับขอนแก่นนะคะกลับเมืองพ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเราว่าเราได้ตัวเลขแล้วถือใจว่าตามากบ่ตัวเลขนี่
มัก
มักคักเนาะ
อืม
สมมาถ่าเอาเนาะสองรอบ
แม่น โอ้ยมันเที่ยงทุกข์เที่ยงยากเลย
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าตั้งแต่ตามานอนอยู่วัดนี่ตาฝันได้เลขบ่ค่ะ
ได้
ได้ตัวใดของตา
90990
ตาได้0990
เออ
เลขของตาน่ะ ตาเรามานอนอยู่วัดเราได้0990เนาะค่ะ
อืม
กะลองเบิงเนาะตาเนาะเพื่อจะมีโชค
อืมลองเบอร์หามีโชค
ค่ะ มันมีโชค
พระผู้เฒ่า มาตายใส่ไหม
ผู้เฒ่ามาตาย
เออมาตาย แม่อยู่ซั่น
ตา เหม็นมาสั่นเตี้ย
เออเหม็นเบิดขึ้นเลย
อยู่ในนี่บ่ตา
แต่นอนนี่
นอนอยู่ในนี่นะคะเนี่ยนะคะที่คุณตาเรานอนแล้วฝันว่ามีผู้เฒ่า มาผู้เฒ่าตายแล้วก็เหม็น บ่ บัดนี้ตาได้ตีเลขเป็น9009แม่นบ่ตา
ตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ตายก็เป็นศูนย์ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าแม่นบ่ค่ะ
เป็นเก้า
แต่ว่าก็เห็นตานี่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
ซื้อไว้แล้ว
9009เนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความฝันของคุณตาที่เรามานอนอยู่ที่วัดพระนิรนามนี่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่คุณตาเรามาล่อนะคะ มาล่อเอาอยู่ที่วัดพระนิรนามนี่ก็ได้648และ51นะคะ และเลขของคุณพี่นะคะ คุณพี่แม่ค้าลอตเตอรี่เนาะค่ะเราก็ฝันเราลงทุนเราเสี่ยงโชคแล้วคือ5115และ5335เนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ปลาค่อใหญ่นะคะ เพิ่นก็มั่นใจว่าเพิ่นจะถูกแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขที่เราลงทุนไปเนาะค่ะ ส่วนคุณตามานอนอยู่วัดนี่เราก็ฝันนะคะ เพิ่นก็ฝันได้9009นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ย้ำเด้อค่ะ แนวทางนะคะผิดถูกก็อย่าว่าให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ